อีก
นะเดี๋ยวเห็นป้ายยูเทิร์นข้างหน้าก็ลองดูนะครับ
ค่ะ
เมื่อกี้ฝึกมาแล้ว 2-3 รอบใช่ไหมเดี๋ยวนี้เดี๋ยวทำให้ดูหน่อยนะ
<laughs>
พอเห็นป้ายยูเทิร์นปั๊บเราก็เริ่มเปิดสัญญาณไฟ ยูเทิร์นเกาะกลางก็ต้องระวังเยอะหน่อยครับ เพราะว่าไม่มีสัญญาณไฟรถจะวิ่งกันค่อนข้างเร็วเห็นคนไหม
โอ้ my
ปล่อยเบรกครับปล่อยเบรกไม่เป็นไรยังมีรถตอนนี้ความเร็วเรายังสูงอยู่มีรถจี้หลังเราด้วย
god
ดูขวาครับค่อยๆเบี่ยงเข้าไป ดีเลยครับเรายูเทิร์นเป็นคันแรกแต่ก็ต้องระวังรถทางตรงนะครับ
โอ้ยไอ้คันแรก
เห็นฝั่งนู้นไหมครับมันจะมีรถจอดในเลนซ้ายนะเพราะงั้นเนี่ยเราต้องบังคับรถเราให้เข้าเลนกลางนะครับ เพราะถ้าเข้าซ้ายตรงไปได้นิดหน่อยปุ๊บเราจะต้องรีบเปลี่ยนเลนกระทันหันซึ่งรถทางตรงมันจะ ไม่ค่อยปล่อย
<laughs> มันเร็วก่อน
นั่นแหละ ทีนี้หมุนขวาไปเลยครับเยอะๆเลย
ขวา
แล้วก็ค่อยๆขยับทีละนิดระวังรถทางตรงเยอะๆนะครับด้านซ้ายเนี่ยค่อยๆดูทีละเลนนะครับทางตรงจะวิ่งกันค่อนข้างเร็ว นั่นแหละออกทีละนิด ถ้าเจอช่องว่างขยับเพิ่มเลยครับ ตอนนี้เข้ามากันต่อเนื่องใช่ปะปล่อยชุดนี้ไปก่อน ยังไงก็ต้องให้เกียรติทางตรงนะครับ ทีนี้ค่อยๆดูช่องว่างเจอช่องว่างหรือยัง หลังคันสีบอลนะป้ายแดงมีช่องว่างอยู่ครับเห็นปะ นั่นแหละขยับอีกนิดนึง
แต่รถมันมาเร็ว
แล้วก็ดูรถในทางตรงอีกทีนึงครับมีอีกไหม
มี
มีอีกไหม
แท็กซี่
ขยับเพิ่มอีกนิดนึง
มองไม่เห็นเลยรถมาครู
งั้นก็เลื่อนชะโงกนิดนึงครับ นะหลังแท็กซี่หลังมอเตอร์ไซค์ชุดนี้นะหลังมอเตอร์ไซค์ผ่านไปปุ๊บเลี้ยว หน้ารถเราเข้าเลนไหน คืนดี ตั้งลำตรงนี้ก่อนทีนี้ดูเห็นปะครับรถที่วิ่งมาด้านขวานี่มาจากทางตรงนะ
ค่ะ
ความเร็วเขาจะลดลงมาแค่นิดเดียวทีนี้เห็นแท็กซี่ด้านหน้าไหม
ค่ะ
ลดความเร็วก่อนเพราะด้านขวานี่มีมาเป็นชุดเลย เปิดไฟเลี้ยวขวาเลยครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนไปเลนขวาดูขวาทางตรงสลับกัน คอยดูความเร็วรถด้านหลังด้วยนะครับดูความเร็วดูระยะห่าง โอเค ใช้ได้แล้วเนี่ย
ครูดี
แต่ต้องระวังเยอะๆนะครับขอบคุณครับผม สัญญาณไฟสำคัญนะครับ เดี๋ยวลองดูอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวไปลงให้พี่ๆน้องๆเพื่อนๆดูนะ <laughs> รอก่อนเนาะ ขับรถอารมณ์ดีดีแล้วครับ <coughs> เห็นป้ายอยู่เทิงหน้ายัง
ค่ะ
สีเหลืองอะ <coughs> เดี๋ยวเราก็พอเห็นยูเทิร์นเราก็เริ่มเปิดไฟเลี้ยวนะครับแล้วก็เริ่มดูขวาดูว่ามีรถเล็กไหม เห็นช่องยูเทิร์นใช่ป่ะ
ค่ะ
ก่อนจะเบี่ยงไปดูขวาซ้ำอีกครั้งนะครับ
จ้ะ
โอเคเลย แต่ให้ดูเองเลยตัดสินใจเองเลย
ว้าวว้าวว้า
แล้วก็ตั้งลำอยู่กลางๆนะครับอย่าชิดด้านขวานะครับถ้าชิดด้านขวาโอกาสที่เราจะปีน
ว
เกาะกลางจะมีสูง
อืม
แล้วก็เว้นระยะคันด้านหน้าอีกหน่อยนึงปล่อยชุดนี้ไปเลยครับเดี๋ยวเราดูเอง นั่นแหละไหลเพิ่มไปอีก ทีนี้เราก็ดูรถในทางตรงเอง
เอ้ยก่อนแล้วก็หมุน
ครับผม ให้เกียรติรถทางตรงเยอะๆปล่อยเข้าไปก่อนครับเข้ามาติดๆกันเลย นะโอเค ค่อยๆอาศัยการดูช่องว่างครับถ้ามีช่องว่างก็ขยับเพิ่มทีละนิดทีละนิดเราจะค่อยๆได้เลนไปเรื่อยๆหลังวีออสเห็นว่ามีช่องว่างอยู่ปล่อยคันนี้ไปก่อนหลังคันนี้ผ่านไปขยับเพิ่มครับอีกเลนนึงว่างไหม นะแล้วก็ดูขวาเข้าเลนไหนคืน โอเคใช้ได้เลยคืนตรงเลนเป้เลย ผ่านแล้วอย่างเงี้ย
ยังตื่นเต้นอยู่เลย
โอเค ระวังเยอะๆครับเน้นดูรถในทางตรงเยอะๆ โอเคนะ เดี๋ยวดูอีกรอบนึง รถที่จอดไหลทางเห็นไหมครับเนี่ยในเลนซ้ายสุดอะต้องระวังด้วยนะครับคือเราต้องดูในมุมกว้างๆด้วยแหละเพราะถ้าเกิดว่าเขาเบี่ยงออกมาจากเลนด้านซ้ายใช่ป่ะ
ค่ะ
รถที่เจอผลกระทบเลนแรกจะเป็นเลนกลาง บางทีอาจจะส่งผลมาถึงเราด้วยนะครับเราก็ต้องดูในมุมกว้างๆไว้ด้วย นั่นนะออกมาคันหนึ่งละดูก่อนเขาว่าเปิดไฟเลี้ยวขวามาขวาไหมถ้าไม่มาเราก็ วิ่งตามเลนปกติ ดูไฟหรือไม่ก็ดูอาการรถเขาเนี่ยถ้ามีอาการเอียงเข้ามาหาเลนเราเนี่ยก็อย่างเงี้ยตีความไว้ก่อนเลยว่า เขาอาจจะเปลี่ยนเลนเราจะได้เริ่มระวังนะเข้ามาแล้วเห็นปะ เดี๋ยวเรายูเทิร์นข้างหน้าอีกทีนึงนะครับ โอเค นี่ก่อนจะเบี่ยงเข้าไปตรงทางเบี่ยงก็ดูกระจกขวา มาละขับรถก็อารมณ์ดีๆไว้ครับ <laughs> ไป เดี๋ยวเราปล่อยชุดด้านหน้าไปก่อนเลยนะเราดูเองนะ แล้วก็อย่าลืมเรื่องการเว้นระยะห่างไว้
จะเลี้ยวที่ไหลมีรถตามทุกที
ไม่เป็นไรครับเราเน้นด้านหน้าไว้หลังไม่เป็นไรหรอก ข้างหลังทำยังไง เก่าเนี่ย <laughs> ปล่อยเข้าไปปล่อยเข้าไปเราหมุนเยอะๆไว้ พอไหลต่อดูเองครับ ทางตรงเป็นยังไง ปล่อยสองคันนี้ไปก่อนนะความเร็วก็สูงอยู่แล้วก็มาติดกันด้วย นั่นแหละค่อยๆแหย่ทีละนิดแต่ต้องให้มีช่องว่างหลังรถกระบะเห็นแล้วครับมีช่องว่างอยู่พอสมควรใช่ป่ะ
ค่ะ
หลังรถกระบะออกไปดักให้ได้เลนหนึ่งเลย ทีนี้ก็ดูเลนถัดไป เร็วไหมถ้าเร็วก็ต้องรอเขาก่อน หลังรถเก๋ง
กระบะเร็ว
ขยับอีกนิดนึง โอเคต่อเลยครับ ไปเลย นั่นแหละคืน โอเค
กระบะเหมือนจะไม่ชะลอให้เราเลยเนาะ
กระบะคันนั้นคือรถที่มาจากทางตรงนะครับด้านหลังเราเนี่ย
ใช่
อันนั้นคือเขาดูแล้วว่าเราเข้าเลนไหน เขาก็เลยฉีกออกมาอีกเลนนึงนี่คือความเสี่ยงอีกอย่างหนึ่งของการยูเทิร์นตรงเกาะกลาง เพราะนั้นเนี่ยเรายูเทิร์นเสร็จแล้วปุ๊บก็ต้องเน้นควบคุมทิศทางรถเนี่ยให้ตรงตามเลนที่เราเข้ามาเลยนะครับ เนี่ยช่วงทางเข้าออกระหว่างทางขนานกับทางหลักเนี่ยครับมันจะต้องระวังเยอะหน่อยเปิดไฟเลี้ยวขวาทิ้งไว้เลยครับแล้วเริ่มดูรถในกระจกขวา เนี่ยมันจะทำให้ตัวรถ เอียงค่อนข้างเยอะพอตัวรถเอียงเยอะกระจกก็จะเอียงตามตัวรถเยอะเพราะงั้นเนี่ยเราต้องพยายาม เน้นดูด้านขวากับทางตรงสลับกันหน่อย ขวาเป็นไงถ้ายังไม่เร่งขึ้นมาเราเร่งคันเร่งเพิ่มอีกนิดนึงครับจะได้ห่างจากเขามาได้ พอเข้ามาในเลนได้ก็ โอเคตั้งลำให้ตรง ไปขวาอีกเลนนึงครับเปิดไฟทิ้งไว้ก่อนแล้วเริ่มดูกระจกสลับทางตรงเน้นหน่อยก็ด้านหน้าในเลนเก่าเราด้านหน้าในเลนใหม่แล้วก็ด้านหลังในเลนใหม่เห็นมอเตอร์ไซค์เลยใช่ป่ะ นั่นแหละมองสลับกันไปเรื่อย ดีครับไต่เข้าไปนิ่มๆอย่างนั้นแหละ โอเค ตั้งลำได้ทีนี้ก็กระจกด้านซ้ายก็ดูบ่อยๆหน่อยนะช่วงแรกๆนะ ไม่ค่อยมั่นใจเรื่องเปลี่ยนเลนใช่ไหม
ไม่ค่ะ
งั้นก็ต้องฝึกดูกระจกบ่อยๆกระจกสำคัญนะครับแล้วก็ช่วยได้ด้วย ไม่เป็นไรครับคันไหนเร็วกว่าก็ไม่เป็นไรเราดูความเร็วให้เหมาะสมกับรถโดยรวมครับดูรถโดยรวมเป็นหลัก
จ้า
จริงๆอ่ะ กฎหมายเขามีกำหนดนะวิ่งไม่เกิน80บ้างไม่เกิน90บ้างแต่ว่าเราจะต้องมาดูอีกทีหนึ่งว่ารถโดยรวมเขาวิ่งกันในความเร็วขนาดไหน
อืม
เพราะว่าบางช่วงจังหวะถนนโล่งรถอาจจะวิ่งเร็วกว่า บางทีรถติดนะก็อาจจะวิ่งช้ากว่าเนี่ยเราดูระยะห่างระหว่างเรากับคันหน้านะครับในเลนที่เราใช้อยู่เนี่ยให้มันคงที่ไปเรื่อยๆความเร็วก็จะถือว่าเหมาะสมละไม่ใช่คันหน้าหรอกดูรถโดยรวมในเลนของเรา ถ้าระยะห่างเท่ากันเดิมเท่าเดิมไปเรื่อยๆนะ เราก็ไม่ต้องกังวลละนะครับทีนี้ ฝั่งซ้ายก็เห็นไหมครับจำนวนรถดูเหมือนจะเริ่มหนาขึ้นแล้ว แล้วก็ดูกระจกซ้ายเผื่อๆไว้ ขึ้นสะพานอย่างนี้ก็ใช้คันเร่งเพิ่มอีกนิดนึงครับรถจะได้มีกำลัง โอเค งั้นเดี๋ยวลองไปขวาดูอีกเลนนึงครับ แล้วก็ดูกระจกขวากับทางตรงสลับกัน ด
ยาวู
ระยะห่างนะครับกับความเร็วของรถด้านขวา
ไม่ได้
แต่พอความเร็วเรายังสูงยังน้อยกว่าเขาครับตอนนี้ อย่างน้อยต้องใช้คันเร่งเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงครับให้ความเร็วใกล้เคียงกับรถในเลนด้านขวา เปิดใหม่ครับลองดู ช้าเร็วไม่เป็นไรครับ เข้าได้ช้าได้เร็วไม่เป็นไรเอาให้ปลอดภัย เห็นป่ะรถด้านขวายังความเร็วยังสูงกว่าเราอยู่ใช่ไหมงั้นเราต้องใช้คันเร่งเพิ่มอีกนิดนึง อย่างน้อยความเร็วต้องใกล้เคียงเขาครับหรือไม่ก็สูงกว่าเขาเล็กน้อย ลองกดดูเลยครับ อีกนิดนึง มองสลับทางตรงนะ นั่นแหละเจอช่องว่างแล้วยัง
ไม่เจอเลยครู
<laughs> ดูไปเรื่อยๆ เป็นไงแต่ตอนนี้ด้านหน้าเบรกแล้วต้องคอยระวังด้านหน้าด้วย ตอนนี้ด้านหน้าโล่งแล้วครับระยะห่างระหว่างเรากับรถกระบะคันหน้ามีเยอะซึ่งจะทำให้เรามีพื้นที่ในการใช้คันเร่ง เราเปิดไฟเลี้ยวขวา แล้วก็ใช้คันเร่งเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงแล้วดูขวากับทางตรงสลับกัน นั่นแหละค่อยๆไต่ อย่างน้อยนะครับ ความเร็วต้องใกล้เคียงกับรถในเลนขวา มันจะไม่อันตรายครับ ถ้าเราเข้าไปในความเร็วที่ช้ากว่า จะเท่ากับเราไปขวางเขา อันนี้คือจริงๆก็ไม่ได้สนับสนุนให้ขับเร็วนะ แต่ให้เราดูตามสถานการณ์เป็นหลักนะครับ ดูจากในกระจกก่อนว่าเราต้องใช้ความเร็วเพิ่ม หรือว่าต้องลดความเร็วลงนะครับ แต่โดยปกติเนี่ยจากซ้ายมากลางกลางมาขวาจะเป็นเลนที่รถวิ่งเร็วกว่าอยู่แล้ว ส่วนมากมักจะได้ใช้คันเร่งครับ แต่จะมากน้อยแค่ไหนก็จะต้องดู รถโดยรวมอีกทีหนึ่งงั้นกลับมาเลนกลางเหมือนเดิมครับ เปิดซ้ายทิ้งไว้ อย่าเพิ่งถอนคันเร่งนะ ดูรถในกระจกก่อน เป็นไงว่างไหม ว่างก็ไต่เข้ามาโอเคใช้ได้ละ นิ่มๆอย่างนั้นแหละดีครับ แรงเหวี่ยงจะไม่ค่อยมี โอเค ดูอย่างนี้บ่อยๆฝึกอย่างนี้บ่อยๆครับ เดี๋ยวก็จะเริ่มมั่นใจขึ้น